สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ เรามาดูนะว่าเขาทำอะไรกัน อ้าวแล้วทำไม พากันยกมานี่คืนล่ะ
เออมาคืนเพิ่น
อ๋อ
ยืมเพิ่นไป โอเค มันมีอยู่สามตัวเท่านี้นะ
เอาละบาทนี่
อ่ะขอบคุณหลายๆเยี่ยมสุดยอดหาไปขี่ได้ป่ะนี่
โอ้ เอามาไว้คืนนะคะ
โอ้ ขี่ได้
นี่นะคะ เราตามไปดูนะคะ
ขอโทษขอโพยนะที่ขัดจังหวะของท่านเด้อ
เอาละ
ไปเลยป่ะนี่ thank you thank you
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมบ่าวต้อยลงทุนเอาเฮ้ย
ไม่ได้ปิดประตูนะนี่ เดินมานะกำลังจะทำ
แม่แรงครับผมแม่แรง
กำลังจะทำอะไรกันคะคุณล้อม
ชาแนล
อ๋อลุงพันธุ์เขายก ที่นั่งไปคืน คืนใครนะบอกต่อย
ขออนุญาตลงไลฟ์เดี๋ยวเพียงเท่านี้ครับผมแต่คลิปยังใช้อยู่เด้อพ่อแม่น้องเด้ออย่าลืม
คือที่จริงอ๋อ ตรงของคุณพอลลี่
บ่าวต้อยกกอกนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ใช่
เออ สวัสดีห้าร้อยแปดนะครับผม
ดีรักยิ้มคุณคำพรสวัสดีอาจารย์จ้า
ห้าร้อยแปดสิบห้านะครับขอบคุณนะครับผมพ่อแม่น้องนะครับผมคุณศรีดาสวัสดีค่ะ
นี่นะคะเราก็
อ่า
ดูนะคะ
อ่า
พี่เฟื่อง
จ้า
หน้าบ้านเป็นอะไร
ฮะ
โดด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 ไปหาคนใส่แว่นนั้นบ้างเลยครับผมเด้อแล้วก็โดดไปหา
หน้าบ้านเหรอหน้าบ้านใคร หน้าบ้านไทยบ้านนอกเหรอ
คนใส่เสื้อเหลืองบ้าง
ทางบ้านคุณลุงเพิ่นมี
อ๋อบอบอมีอิหยังดอก
คนใส่เสื้อเหลืองก็คือใครก็บอกกันสิว่าเออเฟื่อง
ภายในบ้านนี่
โอ้โอ้ใช่ใช่พี่
ไม่มี
เสื้อโนน
เฟื่องนะครับ
อ๋อ
เสื้อนี้
ไม่มีอะไร
ผมพี่เฟื่อง
คือเห็นเพิ่น
พากันนั่งโหลดคลิปอยู่
บุญชูนะครับผมพ่อ
คือเห็นเพิ่นอยู่
ค่ะค่ะ
แม่น้องนะพี่เฟื่องบุญชู
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเอฟ ซี หน่อยหนึ่งพันห้าร้อยเนี่ย
โอ้โหอีกแล้วโอ้โหอีกแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะ ฝากช่องด้วยนะคะ เฟื่องบุญชู Channel ค่ะ
บอต่อยโอ้อีกแล้ว
ครับผมไปดูด้วยนะครับ
ฝากช่องด้วยนะ
เนี่ยเห็นไหมก็บอกไผ่เนาะเสื้อเหลืองอ๋อรักยิ้มแซวพี่เฟื่อง
ไปชมด้วยให้กำลังใจด้วยพ่อแม่น้องนะ อยู่ในนี้นะหนึ่งพันห้าร้อย
แมลงโดดมาจากอต
นี่นะคะ
แต่ตัดเลขศูนย์ออกหมด
จะไปไหนกัน
เอ้ย
ไม่ทัน
นะครับ
ช่องอย่าง
เลยเลย
ผมหนึ่ง
นอกนี่คือ
คุณแมลง
พัน
เฟื่อง
บอกเคยเห็นจักเทื่อนี่
โดดมานี่แล้วบอกมาจาก
หนึ่งพันห้าร้อย
เฟื่องบุญชู
อต
ตัดเลขศูนย์ออก
Channel ปาดว่าบ่เคยเห็นจาก
ไปใส่มาใส่
คนใส่แว่นตาบ่น
เทือ
อยู่ดีมาหาถ่ายคลิปถ่ายอย่างมาจากไหน
เก่งแล้วก็ไปช่วย อุดหนุนด้วย
โอ้
นี่ฮะ
พ่อแม่น้องไปช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับผม
มาจากไก่ปูน
บ่ช่องอะไรชื่อช่อง
จ้า
ตาแต่บ่นเก่งเหลือ
ของเรานี่ฮะ
ช่องเฟื่องบุญชู Channel ค่
เกินเออ
อ๋อไทย
ไม่รู้เป็นไร
ะ
บ้านไหน
ครับผมแต่ใจดี
บ้าน
อะ
นะพอที่บ่นใจดี
เกิดเมืองนอนอยู่ไส
บ้านเกิดเมืองนอนเหรอ
หน้าบทไปแล้วบอตอ่ะ
อยู่บุรีรัมย์เจ้
เอานะ
ที่
า
ครับผมก็อยู่ด้วยกันนะครับ
โอ้ เอาแล้วพักอยู่ไสคือบ่เคยเห็น
ไทยบ้านนอกเด้อครับผมคนหล่อเด้อพ่อแม่น้องเด้อ
พักอยู่ปูน
บ่
ด้านนานุน
โอ
ขอ้บคุณนะครับหกร้อยสอง
จ้า
นะครับ แต่เก่าเพิ่นพักอยู่หลังไทยบ้านนอกทางนี้นะครับ
ไลค์นะครับผมไม่เห็นมีสาวๆเลยมาต่อย
จ้าแต่ก่อน
อืมบ่พอใจไทยบ้านนอกไล่ไทยบ้านนอกหนี้
นายเสรีพิสุทธิ์สาวๆนี่นายเสรีมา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 เสรีมา
ก็เลยไปพักอยู่นู่นปะเลย ไปไปอยู่เฮิงบันไดแล้วพี่
เอาเสรีมาเหรอ เสรีพิสุทธิ์ไหม
อ๋อเดือนหนึ่ง
สองอาทิตย์แล้วบ่
เสรีพิสุทธิ์
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึงแล้วนะ
เดือนหนึ่งจ้ะ
โอ้ยินดีด้วย
เป็นไง
เดือนนี้ก็เดือนหนึ่ง
ครับผม
พี่รอม
ฝนหัวอยู่บ่
นะคะ
นายเสรีนี่พี่รอม
หืม
มีฝนรั่วมีเปียกอย่างบ่
นะตัวเป็นๆนี่ตรงหน้านี่นะนะ
ไม่เอาบอบอ
โอ
บอกว่า
อัน้นี้รั่วไหม
ถึงนายเสรีพิสุทธิ์นะนี่
อันนี้ก็หัวอยู่หัวมองนั่นล่ะ
อืม
ตัว
มอง
ใช่แหละ
เป็น
หลังคาแต่ว่าเออ
หญ้าคามันรั่วอยู่แล้ว
ๆเอาเข้ามา
มัน
ใช่
ดูนี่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 
แต่ก็บ่มีปัญหาพอดีอันนั้นดี
อืม
คุยคุยง่าย
เย็นดี
ใช่ใช่
กันไอ้เสรี
นี่ไม่เห็นไม่เห็นสาวๆ
เนาะ อะไรนี่จะ
เอาขอบคุณมาก
เลยบาต่อยบอก
นี่จะทำอะไรกัน
กันยกเก้าอี้
นี่ไง
แค่นี้เองเหรอ
มายกยกอันนี้เออก็เลยพอดีเมื่อกี้น่ะไปพ่วงรถให้พี่หวัง
ไม่มีแฟนนะนายเสรีตอนนี้
อืมค่ะ
รถเพิ่นแบตเบิ้ลนะพี่ แล้วก็มายกอันนี้ไปคืนของอันนี้ แล้วก็ต่อไปจะไปใส่ปุ๋ยไอ้
อ๋อ
ปุ๋ยดอกไม้อยู่บริเวณหน้าลานองค์ปู่
โอเค เนี่ยนะ
ประมาณนั้นล่ะแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปจังว่ากัน
ค่ะ นี่แหละค่ะก็
โอ้ยังมีอีกขั้นตอนหนึงเอาเสร็จ
นี่นะคะ ก็จะเป็นอ่า
โอ้ขั้นตอนนี้เอาได้หลายวัน
สไตล์การแต่งตัวของไทยบ้านนอกเด้อนะคะเนาะในการแต่งตัวนะคะ เดี๋ยว อาจจะไปที่บ้านก่อนนะคะ เพราะว่าเปิดเปิดประตูไว้นะคะ เนี่ยนะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ